วิสาหกิจชุมชนกลุ่มข้าวเม่าสดบ้านนายอ หมู่ สิบสาม ข้าวเม่าสด
เอาเมล็ดออก เอาข้าวไปแช่น้ำเอาข้าวลีบออก นึ่งประมาณ ยี่สิบห้า นาทีสุกครับ คั่วอีกรอบใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง ผึ่งลมอีกประมาณ สิบห้า นาที ตำสามรอบ รอบแรกเอาข้าวเปลือกออกก่อน เข้าเครื่องร่อน เอาแกบออก รอบที่สองเอามาคัดให้ละเอียดกว่ารอบแรกเอาใบอ้อยดำย้อมเข้าไปทำให้ข้าวเม่านุ่มหวานหอมถ้าใบอ้อยแหลกละเอียดแล้วร่อนอีกรอบก็เอามาเข้ารอบที่สามเป็นรอบสุดท้ายคนจะกินได้คัดให้มันละเอียดจะไม่ให้มีสิ่งเจือปน กินได้เลยทำข้าวเม่าคุกก็ได้บาทสุญญากาศส่งลูกค้า